สวัสดีครับ วันนี้นะครับตี๋มีรถอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะมาแนะนำให้สำหรับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับ เป็นตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ รุ่นนี้มีความพิเศษด้วยนะฮะไม่ว่าจะมาในเรื่องของตัวชุดแต่งนะครับ ที่มีการแต่งเพิ่มเติมเข้ามา ล้อกระจังหน้า แล้วก็ในส่วนของตัวการ wrap rack หลังคาด้วยนะฮะต้องบอกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้นะฮะจุดแรกครับจะมาในส่วนของตัวกระจังหน้าครับมีการแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับโดยการใช้กระจังหน้า Ford Raptor V6 นะครับเป็นอักษร FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นตัวอักษรสีดำพื้นแดงนะครับและยังมาพร้อมกับตัวไฟทับทิมอีก3ดวงด้วยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับอีกจุดหนึ่งก็จะใส่ในเรื่องของตัวข้อไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับเป็นการแต่งเพิ่มแล้วก็ในส่วนของตัวสปอร์ตนะครับตัวไฟหน้า จะเป็นไฟหน้า LED นะฮะเป็นแบบ C cam ต้องเรียกว่าเป็นรูปแบบ C cam ด้วยนะเพราะว่าตัวไฟ Daytime ก็ให้เป็นแบบ C cam จุดเด่นอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกครับไฟตัดหมอกก็จะแตกต่างจากตัวรุ่น XLT นิดนึงเพราะเนื่องจากตัว C ของเขาจะเป็นโครเมียมแต่ตัวนี้จะเป็นตัวรมดำครับเป็นตัวไฟตัดหมอก LED เช่นเดียวกันนะครับกันชนหน้านะครับจะเป็นตัวสีเทากาไฟครับตัดกับตัวสีขาวของตัวรถเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับตัวด้านล่างจะเป็นตัวสีดำด้านนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตัดสีได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามมากครับด้านข้างตัวรถกันบ้างครับจุดแรกครับจะมาในส่วนของตัวซุ้มล้อครับมีการเปลี่ยนใหม่หรือติดเพิ่มเติมเข้ามาครับซุ้มล้อใช้เป็นตัวซุ้มล้อนะฮะขนาด6นิ้วหมุดเงินนะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะตีโป่งออกมาล้อครับมีการเปลี่ยนใหม่ต้องบอกว่าตัวสปอร์ตของเขาเองเนี่ยเดิมๆที่มาจากโรงงานของเขานะครับมันจะมีขนาด18นิ้วนะฮะแต่เนื่องจากทางคุณลูกค้าบอกว่าล้อมันไม่สวยอยากให้มันดูเป็นล้อแบบออฟโรดลุยๆหน่อยก็เปลี่ยนใหม่เลยทั้งชิ้นเลยนะฮะโดยใช้เป็นตัวล้อแม็กของเรนโซแม็กแท้เลยนะฮะตัวนี้ถ้าดูจากแล้วน่าจะเป็นออฟเซ็ต24 ลึกๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เรารัดด้วยยางนะฮะของ Power นะฮะเป็นยาง MT นะฮะหรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือยาง Atlas นี่แหละชื่อยี่ห้อของเขาตัวนี้มันจะเป็นชื่อรุ่นของเขาเนอะขนาดหน้ายางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 12.5 ความสูงนะฮะจุดที่ 33 ตัวนี้เป็นตัวยางขอบ 20 นะฮะลึกๆแบบนี้เลย เพราะว่าสามารถ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นดินดำนะฮะที่เราขับท้องถนนปกตินี่แหละแล้วก็เป็นดินแดงออฟโรดเลยลุยๆเลยฮะเพราะว่ามันเป็นตัวยาง MT เนาะก็สามารถลุยเกี่ยวกับพวกยางแดงเนี่ยได้ประมาณสัก 70% ด้วยแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวช่วงล่างที่เรายกเพิ่มขึ้นอีก2นิ้วแบบนี้เลยนะครับทำให้รถดูมันมีมิติมากขึ้น ในส่วนของบันไดข้างครับบันไดข้างยังเป็นตัวบันไดข้างกันลื่นแบบเซาะร่องนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยแต่จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับจะมาในเรื่องของตัวสติกเกอร์ที่ติดเข้ามากับตัวรถนะฮะตัวนี้ทางคุณลูกค้าเองอยากให้รถเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นก็ใช้เป็นตัวสติกเกอร์ลายม้าดำนะแบบนี้ครับพร้อมกับลายโคนนะฮะพาดยาวมาถึงด้านหลังนะครับแล้วก็ติดเป็นอักษรเรนเจอร์ด้วยสวยๆเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ตัวเบ้ามือจับก็ใส่ข้อมือจับมาให้ด้วยนะครับในเรื่องของการลอย ในส่วนของ rack หลังคานะครับก็มีการติดเพิ่มเติมเข้ามาเพราะเนื่องจากตัวสปอร์ตไม่มี rack หลังคานะจะมีตั้งแต่รุ่น Wildtrak เป็นต้นไปนั่นเองซึ่ง rack หลังคาตัวที่ติดตั้งเข้ามานะครับตัวนี้ใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้นไม่สามารถรับน้ำหนักได้จริงนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับทางพี่ๆแฟนเพจก็คือเป็นเรื่องของการ wrap สีเนาะ เพราะว่ามีการ wrap สีนะครับไล่ตั้งแต่ตัวเสา A นะฮะยาวไปถึงเสา B เลยแล้วก็ด้านบนหลังคานะครับก็ wrap เช่นเดียวกันนะครับทั้งชิ้นเลยนะฮะสวยๆเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นการตัดระหว่าง2สีขาวกับดำเลยนะฮะดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างครับไฟหลังนะครับซึ่งตัวไฟหลังของตัว สปอร์ตนะฮะ ตัวรุ่นนี้นะฮะจะเป็นตัว ไฟแบบ LED นะครับแบบนี้เลย LED แต่ไม่ใช่ full เนอะเพราะเนื่องจากตัวไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวยังใช้เป็นตัวไฟหลอดอยู่แต่ใส่ในเรื่องของตัวไฟ ในเรื่องของตัวครอบมาให้นะฮะ แบบนี้สวยๆนะครับครอบไฟท้ายแล้วก็ติดในเรื่องของตัว อักษรนูนมาให้ด้วยนะฮะแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งเพิ่มเนอะแต่งเพิ่มมาให้เลยโดยใช้เป็นตัวอักษรนูนแบบเรนเจอร์นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวสปอร์ตเองเนี่ยตัวกระบะหลังก็จะมีตัวกล้องมองหลังเราให้มาให้ด้วย จุดตรงนี้นะคะ สวยๆนะครับแล้วก็มีกันชนท้ายมาให้นะฮะ สลับสีกันนะครับแล้วก็มีไฟส่องป้ายมาให้หน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดสำหรับตัวออปชันของตัวสปอร์ตเองนะครับฝาท้ายของเขาจะเป็นตัวฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับที่มี Easy Lift อย่างนี้ครับ ผมเปิดมือเดียวขึ้นมือเดียวก็ใช้งานได้นะฮะ ก็สะดวกสบายมากขึ้น โอเคโดยภาพรวมในส่วนของภายนอกสปอร์ตก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับว่าหน้าตามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันบ้างครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัวตอน2กันก่อนเนาะว่ามีอะไรกันบ้าง ตอน2ครับตัวเบาะจะเป็นตัวเบาะหนังนะสำหรับตัวสปอร์ตแล้วก็ในส่วนของช่องกลางครับก็จะมีตัวช่องแอร์ครับ ให้กับทางผู้โดยสารครับแล้วก็มีช่องต่อไฟขนาด 12 โวลต์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเปิดปิดประตูนะครับก็ย้ายมาตรงเบ้ามือจับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสา B มีมือจับมาให้ซ้ายและขวานะครับ ตัวเบาะนะครับคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะครับ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัย power ไฟฟ้านะฮะ multi function ครับก็ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะมาในเรื่องของตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งนะครับในเรื่องของโหมด จอไมล์เรือนไมล์นะครับก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งสามารถใช้ควบคู่กับตัวหน้าจอกลางนะครับ ขนาด 10.1 นิ้วนะฮะแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นหน้าจอรุ่นใหม่ครับ เป็นหน้าจอ Sync by 4 นะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้แม้กระทั่ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ ใช้งานได้หรือแม้กระทั่งจะเชื่อมต่อเกี่ยวกับตัวระบบ Ford Pass นะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการสตาร์ทรถจากที่ไกลๆ เปิดปิดรถนะฮะ จากที่ไกลๆก็เช่นเดียวกัน แล้วก็กุญแจตัวนี้เป็นแบบ keyless นะครับ เป็นสตาร์ทมือเรียบร้อยละ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ ใช้งานได้ก็สามารถ shift เกียร์ได้เร่งความเร็วได้ครับ ส่วนช่องด้านหน้านะครับ ก็เป็นตัว Wireless Charge แบบไร้สายนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อนะครับ เป็น Type A แล้วก็ Type C นะครับให้ 2 ช่อง ส่วนช่องเก็บของครับ ช่องเก็บของก็จะมี 2 ช่องฝั่งซ้ายมือนะฮะ เก๊ะด้านล่างนะครับ แล้วก็เก๊ะกลางแบบนี้เลย สวยๆด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำครับสำหรับตัวสปอร์ตนะครับ ก็จะมาในเรื่องของตัวการปรับไฟ ปรับไฟในส่วนนี้ก็สามารถปรับไฟสูงต่ำได้ ในรุ่นสปอร์ตก็จะมีมาให้เนอะครับ แล้วก็ปรับแสงนะครับในหน้าจอไมค์ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ คอนโซลหน้าครับจะเป็นคนละสีคล้ายๆเคลือบ Kevlar นะฮะ ดูจากตัวสีของเขาได้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้น และเบาะที่ผมบอกว่ามันเป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่าเขาจะสลักลายเป็นตัวสปอร์ตมาให้ทำให้รถดูแล้วเนี่ยมันมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ช่วงล่างสำหรับตัวสปอร์ตของเขานะครับแหนบของเขาอยู่ที่ 5 แผ่นนะครับ แล้วก็ตัวโช้คเขาจะเป็นตัวโช้ค monotube ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นโช้คที่อยู่นอกเชสซีด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ความยืดหยุ่นหรือว่าการทรงตัวของเขาได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัวสปอร์ตของเขานะฮะต้องบอกว่าตัวเครื่องยนต์อยู่ที่ 170 ม้านะฮะ แล้วก็แรงบิดนะครับสูงถึง 405 นิวตันก็บอกว่า แรงกันเลยซะทีเดียวนะฮะโอเคครับ ก็สำหรับเรื่องของภายในภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ หรือมีคำถามนะครับที่อยากจะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เบอร์ที่ 093-335-7200 นะครับ หรือจะสามารถติดต่อได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเพจยินดีนะครับ เข้าสามารถทักทายเข้ามา inbox ได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ได้เข้ารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ